เมื่อเราปล่อยควายออกไปแล้วนะครับปล่อยเขาออกไปหากินที่ตามทุ่งนา ตามที่เลี้ยงแล้วหรือออกไปเล่นน้ำเช้าขึ้นมานะครับเมื่อเราผมแนะนำพี่น้องไปแล้วเนาะว่าให้ตรวจดูสุขภาพ ทีนี้ลำดับต่อไปนะครับเราก็อย่าเพิ่งเดินออกจากคอกควายเสียทีเดียวอย่าเพิ่งเดินออกจากคอกวัว ให้พี่น้องสังเกตเลยครับสังเกตอะไรครับ นี่ครับทองคำดำ สังเกตทองคำดำ ประจำที่ใครที่มันอันนี้เป็นขี้ของสายหมอกนะครับเป็นขี้ของสายหมอก ตัวนี้เป็นขี้ของยายครับสองกองนี้เป็นขี้ของยาย นะสุขภาพดีครับดูได้เลยถ้าขี้ลักษณะอย่างนี้ขี้เหลวบ้างอะไรบ้างก็เขากินผุนข้าวโพดกินน้ำแล้วเขาก็กินหญ้านะครับก็จะมีอาการขี้เป็นก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ เราก็จะดูไปตาม นะครับดูไปตามที่ผูกของเขา นะว่าใครอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนเราก็จะหมายเอานะครับ ทีนี้ นะแต่ละตัวนะครับผมเช็คแล้วตัวนี้เป็นขี้ของ น้องปิ่นนะครับขี้ของน้องปิ่น สำหรับกองโน้นเป็นขี้ของกำไล นะเป็นขี้ของกำไล ส่วนมุมโน้นเป็นขี้ของแม่มุกนะครับเป็นขี้ของแม่มุก ส่วนตัวอื่นๆก็ขี้สวยงามหมดขี้สวยงามหมด ทีนี้มันมีขี้อยู่กองหนึ่งที่มีปัญหาพี่น้อง ผม จะต้องตรวจสอบว่า7ตัวเนี่ยครับ7แก๊งฟันน้ำนมเนี่ย ขี้กองนี้เป็นขี้ของใคร พี่น้องสังเกตเห็นไหมครับ ทำไมผมบอกว่ามีปัญหา พี่น้องเห็นฟองอากาศที่ลอยขึ้นที่กลมๆขึ้นมานั้นไหม นะขี้ลักษณะนี้เป็นขี้ของพยาธิที่มีพยาธิตัวตืดภายในเยอะมากนะครับที่มีพยาธิตัวตืดนะพยาธิอื่นไม่ขี้ไม่เป็นฟองแบบนี้ถ้าขี้เป็นฟองแบบนี้พยาธิตัวตืดนะฮะแล้วถ้าขี้เป็นมูกถ้าขี้เป็นมูกขี้อะไรเนี่ยก็เป็นพยาธิตัวกลมแดงถ้าขี้เป็นเลือดนะครับมูกเลือดแต่ถ้าขี้เป็นมูกเขียวๆอันนั้นติดเชื้ออหิวาเป็นเชื้อบิดนะฮะเป็นเชื้อบิดนะแต่สำหรับตัวนี้ขี้เป็นฟองนะเป็นฟองเหมือนอากาศเดือดขึ้นมาเนี่ยอย่างนี้เป็นพยาธิตัวตืดเราจะต้องใช้ยาถ่ายพยาธิชนิดกรอกให้กินครับพี่น้อง ทุกๆตัวนะครับยกเว้นพยาธิตัวกลมแดง ถ้าเป็นพยาธิตัวกลมแดงคือเป็นขี้ถ่ายออกมาแล้วมีเลือดปนมีมูกออกมาปน อันนั้นจะต้องใช้ยาฉีดนะครับใช้ยาฉีด สำหรับลูกสัตว์เราก็ ต้องใช้ยาฉีดที่อ่อนหน่อยนะครับแต่ยาฉีดภายนอกภายในนั่นนะครับนะเนี่ยผมเห็นอยู่กองเดียวตอนนี้คือหมายความว่า7แก๊งฟันน้ำนม ของผมเนี่ยมีป่วยอยู่1ตัว ผมก็มีหน้าที่จะต้องดูเฝ้าดูให้ละเอียดขึ้นแล้วครับทีนี้ อาจจะต้องดูเย็นนี้อีกรอบนึงหรือ ดูพรุ่งนี้เช้าจะต้องตื่นแต่เช้ากว่านี้แล้วก็มาดูว่าจะต้องตื่นก่อนที่เขาจะขี้ครับเขาจะขี้ก่อนออกคอกนะก็ประมาณ6 โมงเช้าเนี่ยครับ6 โมงเช้าถึง7 โมงเขาจะขี้ให้เห็น นะครับเรามาดูขี้กองต่อไป ขี้อย่างนี้ก็น่าจะเป็นขี้ของเจ้าล้านนะครับล้านนี้จะขี้ให้เห็นบ่อยจะขี้ลักษณะอย่างนี้นะครับล้านสุขภาพดีเอาไม่ใช่เจ้าล้านพูดผิดขอโทษที ขี้ของบัวขาวครับผมก็ติดเจ้าล้านเพราะเจ้าล้านควายเผือกบัวขาวก็ควายเผือกอันนี้ครับ ขี้อย่างนี้ถือว่าดีนะพี่น้องไม่มีปัญหาครับเขากินฝุ่นข้าวโพดกินหญ้าอ่อนก็เด็กๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับขี้ก็จะเป็นอย่างนี้ขี้เหลวเรียกว่าขี้เหลวแต่ไม่ได้ถ่ายท้องนะ เดี๋ยวพาไปดูกองต่อไปกันเลยครับ พี่น้องครับกล้องไม่เสถียร ผมใช้มือจับข้างหนึ่งแล้วก็มือถือไม้เท้าข้างหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับพี่น้อง แต่ก็อยากจะให้พี่น้องดูนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าขี้แม่มุก เนี่ยขี้แม่มุกก็สวยงามครับขี้แม่มุกนี่สวยงาม แปลกคนนะครับบางคนเขาบอกว่าขี้เนี่ยสกปรกแต่ผมเอง เดินดูขี้ทุกวันแล้วก็ชมว่าขี้สวย แล้วก็ขี้พวกนี้เป็นเงินพี่น้องครับ ปีนี้ได้หลายหมื่นอยู่นะครับ ปีนี้ได้เงินหลายหมื่นอยู่สำหรับเนี่ยทองคำดำเนี่ยครับ ดูถูกไม่ได้นะดูถูกไม่ได้ มาดูกันอีกกองหนึ่ง ขี้แบบนี้ พี่น้องบอกว่า ปกติไหมอันนี้ผมเห็นนะครับเมื่อนี้ผมเห็นว่า เป็นขี้ของเจ้าเพชรครับเป็นขี้ของเจ้าเพชร อันนี้ก็ถือว่าปกติอีกครับพี่น้องเป็นขี้เหลวแต่ไม่ถึงขนาดเป็นน้ำนะครับคือเขากินฝุ่นข้าวโพดกินหญ้าอ่อนอาหารการกินก็ทำให้เขาขี้แปลกๆออกไปแต่ยังไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจ แต่ขี้เป็นอย่างนี้ครับ พี่น้องเห็นไหมมองไกลๆไปอะ สะท้อนขึ้นมาเป็นเงาขาวอยู่ซ้ายมือสุดข้างๆอ่างนะนั่นก็มีปัญหานะครับขี้ตรงนี้ขี้เป็นน้ำก็เป็นพยาธิเป็นกองเดียวกันครับเป็นขี้กองเดียวกับกองเป็นตัวเดียวกัน เป็นตัวเดียวกันกับขี้เป็นฟองตัวนี้นะมองไปไกลๆมันจะเป็นเงาสะท้อนขึ้นมานั่นหมายถึงน้ำนะครับหมายถึงน้ำหมายถึงเกิดจากพยาธินะฮะถ้าขี้อื่นๆพี่น้องเห็นไหมจะไม่มีเงาสะท้อน จะไม่มีเงาสะท้อนแต่สองกองนี้พี่น้องดูนะครับมีเงาสะท้อนขึ้นมาเป็นแสงสะท้อนขึ้นมานี่แหละครับ สังเกตได้เลยว่าขี้สัตว์ลูกสัตว์ที่ขี้เป็นพยาธิภายในลำไส้ เขาขี้ออกมาจะเป็นลักษณะไหนนะครับ อย่างนี้ไม่มีเงาสะท้อนนะพี่น้องเห็นไหมเนี่ยดูยังไงก็ไม่มีเงาสะท้อน แต่อย่างง้นเห็นเลยครับ เห็นไหมฮะ กรอกยาถ่ายพยาธิให้เขาครับ เรื่องเงียบไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร กรอกสัก1 ซีซีต่อน้ำหนักตัว10 กิโล ถ้าเขาน้ำหนัก50 โลก็กรอก5 ซีซี 3 วันติดต่อจบเลยครับ ยากรอกมีหลายยี่ห้อมากมายในท้องตลาดตามร้านขายยาทั่วไป ราคาถูกๆครับขวดละ20 กว่าบาทเองนะครับ ไม่ได้เรื่องใหญ่ แต่ถ้าเราไม่ดูแลสิครับเรื่องใหญ่นะฮะไม่ดูแลเรื่องใหญ่ผมบอกได้เลยอ่ะเห็นเมื่อหันไม่กองหนึ่งมาเจอขี้กองนี้อันนี้เป็นขี้ของอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวเล็กน่าจะเป็นขี้ของออมบุญ นี่ก็ไม่มี ไม่ผิดปกติ เป็นขี้ละเอียดนะครับ เป็นขี้ละเอียดนี่คือการที่เขากินของละเอียดเข้าไปคือฝุ่นข้าวโพดนั่นเอง เช้ามาก็อย่างนี้ครับ อยู่แต่ในคอกเช้ามาก็จะทำพอสังเกตขี้อะไรเสร็จนะ สังเกตขี้หมดทุกกอง สังเกตอะไรหมดทุกกองก็จะเข้าไปทำงาน จะเข้าไปทำงานหาลูกๆโน่นครับ ลูกๆสองตัวอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่ผมป่วยหรือเปล่าไม่รู้ยืนเหงาอยู่เลย <laughs> ก็สังเกตเรื่อยไปแล้วก็ดูแลกันไปครับ พี่น้องฝากดูแลช่องด้วยครับ พี่น้องครับฝากดูแลช่องด้วย ถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์ ถ้าเห็นว่าไม่มีประโยชน์ก็ อย่าไปสนใจมันครับ แต่ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ จะได้เวลาผมขึ้นไลฟ์มันจะได้แจ้งเตือนพี่น้องเนาะจะได้รับสาระการเลี้ยงสัตว์กันไป ช่องนี้เป็นช่องของพี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงสัตว์นะครับ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ